สำหรับเรื่องของเส้นนะครับ เราจะดูกันแค่สี่เส้นก็คือ เส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ และเส้นวาสนา ซึ่งสี่เส้นนี้ก็จะครอบคลุมเกี่ยวกับเรื่องหลักๆในชีวิตของเราละ เส้นชีวิตก็จะเกี่ยวข้องกับการใช้ชีวิตสุขภาพร่างกายนะครับ นอกจากอย่างนี้ยังบ่งบอกถึง ลักษณะย่อยๆต่างๆเกี่ยวกับเจ้าของมือได้ด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูกัน สำหรับ เส้นชีวิตในมือนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าตอนต้นเนี่ยค่อนข้างจะ ลายลายมีเกาะมีเส้นแยกออกค่อนข้างเยอะ ตอนปลายก็ยาวไม่สุดมือนะครับ จะจางลงและหายไป เส้นชีวิตลักษณะนี้บอกว่า เส้นชีวิตสั้นเนี่ยมักจะเป็นคนที่ อยู่ไม่ค่อยติดที่หรือ มักต้องเดินทางอยู่บ่อยๆ รวมถึงใครที่เส้นชีวิตไม่สุดมือก็คือเส้นชีวิตสั้นเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้างใจร้อน อดทนอะไรไม่ได้ ถ้าโมโหขึ้นมาก็จะลงมืออะไร ค่อนค่อนข้างเร็วเหมือนกับว่า ถ้าโมโหปุ๊บก็จะสติหลุดได้ง่ายนะครับ นอกจากนี้แล้วสิ่งที่พบเจอนะครับ ก็คือเกาะที่เกิดขึ้นในมือ สำหรับเกาะที่เกิดขึ้นในบริเวณเนี่ยก็จะบ่งบอกถึง ร่างกายในช่วงบริเวณหน้าอกอาจจะมีปัญหาได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายใน แล้วก็บริเวณอวัยวะเพศ ไม่ว่าจะเป็นข้างนอกหรือข้างใน เพราะฉะนั้นถ้าใครมีเครื่องหมายไม่ดีเกี่ยวกับเส้นชีวิต ก็ควรจะตรวจเช็คสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรเราจะได้ รักษาหรือป้องกันได้ทันนะครับ ต่อไปคือเส้นสมอง จะเห็นได้ว่าเส้นสมองนะครับ เกิดขึ้นบริเวณนี้ อ่า แล้วก็ เหมือนกับ เส้นตวัดเกิดจากเส้นชีวิต แสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในความคิดของตัวเอง แล้วก็ ความคิดเนี่ย จะไม่ค่อยเหมือนกับคนทั่วไปนะครับ จะมีลักษณะความเชื่อหรือชุดความคิดที่เป็น ของตนเองไม่ได้มองเหมือนคนอื่น แล้วก็ปลายเส้นที่ชี้มาเนินจันทร์ตอนล่างนะครับ ส่วนนี้ จะส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ คิดอะไรค่อนข้าง หลายสิ่งหลายอย่าง คิดเยอะคิดมาก ขี้กังวลด้วยส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นเวลาถ้าเขาคิดที่จะทำอะไรเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเขามักจะมีความต้องการ เกิดขึ้นในหัวของเขาแล้วก็จะมี ความคิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ได้ไหม จะทำอย่างไรเขาก็จะมีแผนการอยู่ในหัวของเขาอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องระวังหนึ่ง หนึ่งจุดนะครับของเส้นสมองที่ชี้มาบริเวณเนินจันทร์ต่ำหรือว่าเนินวิปริตเนี่ย คือต้องระวังดูความคิดของตัวเองไม่ให้เป็นคนที่ คิดมากหรือว่าฟุ้งซ่านจนเกินไป เดี๋ยวจะมีปัญหาหรือผลเสียกับการดำเนินชีวิตได้นะครับ ต่อไปก็คือเส้นใจ สำหรับเส้นใจของมือนี้ เส้นใจของมือนี้นะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเกิดจากสันมือมา ไปไม่ถึงเนินพฤหัสแล้วก็มีเส้น ตกช่องหมดเปลือง ลักษณะนี้บ่งบอกว่าเจ้าของมือเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง เอาแต่ใจตัวเองหรือว่า มีความคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นจุดศูนย์กลางของทุกสิ่งเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรอ่ะเขาก็จะมอง ในมุมของตัวเองมาก่อนเหตุผล ของตัวเองมาก่อน ค่อยไปคิดถึงคนอื่นทีหลัง แล้วก็ เส้นที่มาสัมผัสจากช่องหมดเปลืองเนี่ยส่งผลให้เจ้าของมือเนี่ยมักจะเป็นคนที่ มีจิตใจที่สามารถทำอะไรใหม่ๆเริ่มใหม่ได้เรื่อยๆไม่มีหมดสามารถทดลองทำสิ่งใหม่ได้เรื่อยอยู่เสมอ แล้วก็มักจะเป็นคนที่ ทำอะไรตามใจตัวเอง อย่างเช่นการใช้เงินก็มักจะใช้ซื้อความสุขให้ตัวเองโดยไม่ได้สนใจว่าจะมีเผื่อไว้ในวันหน้าอะไรหรือเปล่า ก็จะเป็นลักษณะที่ค่อนข้างใช้เงินเก่งเป็นต้น แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือ เส้นวาสนา เส้นวาสนาเกิดขึ้นจากส้นมือขึ้นมาถึงตรงนี้แล้วก็ บริเวณเส้นวาสนาเนี่ยก็จะมีเกาะเกิดขึ้น ลักษณะนี้ แสดงว่า เจ้าของมือมีโอกาสที่จะมีกิจการหรือธุรกิจที่สืบต่อมาหรือว่ามีธุรกิจเก่าจากทางบ้านแต่ว่า ตัวเส้นวาสนาเนี้ยมีเกาะเกิดขึ้น ส่งผลให้ธุรกิจหรือกิจการหรือกิจกรรมที่เขาทำมาก่อนในช่วงต้นชีวิตก็คือก่อนสามสิบเนี่ย มีปัญหามีอุปสรรคค่อนข้างมากนะครับ แต่หลังจากนั้นก็จะมีเส้นวาสนาขึ้นมาใหม่ ในลักษณะนี้ รวมถึงมีเส้นวาสนาที่ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ เกิดขึ้น ในลักษณะนี้ ก็จะเห็นได้ว่าเส้นวาสนาเนี่ย เกิดขึ้นจากเนินอังคารอีกจุดหนึ่ง ซึ่งเส้นวาสนาที่มาจากเนินอังคารเนี่ย จะเป็นงานที่ต้องต่อสู้ ฝ่าฟันแล้วก็อดทนค่อนข้างมาก จึงจะประสบความสำเร็จได้นะครับ รวมถึง มีเส้น เกิดขึ้น สองสาม เส้นพร้อมๆกันแสดงว่าเจ้าของมือเนี่ยสามารถหารายได้มากกว่าสองทางหรือ ต้องทำงานหลายๆอย่างรับผิดชอบหลายๆหน้าที่ อันนี้ก็คือการวิเคราะห์ในพื้นฐานทั้งหมดนะครับซึ่งเราจะไม่ไม่ไม่ดูเรื่องปลีกย่อยต่างๆ